จำโกหงได้ปะ
อะไรนะ
จำโกหงได้ปะ
จำได้
โกหงถามว่าบีเฟิร์สอะอายุเท่าไหร่แล้ว
6 ปีมั้ง
ฮะ
6 ปี
6อ่ะไหนเดี๋ยวบอกดิบอกโกหงดิ
โกหงหนู6 ปีโกหงตายแล้วเหรอ
อ้าว
ตายหรือยังถามจริง
<laughs> ยัง
จะทำรถล้ม
ทำไมถึงถามว่าโกหงตายแล้วยัง
เอาแล้วทำไมมันตั้งได้อะฮะ
เฟิร์สถามได้หน่อยดิ
อะไรวะ
เมื่อกี้ทำไมถึงคิดว่าโกหงถามอย่างนั้นนะทำไมถามว่าโกหงตายยัง
เฮ้ย
ไม่ครับ
เฟิร์ส
ครับแม่เรียบร้อยเลย
ทำอะไรอ่ะ
รถไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวชลบุรี
ชลบุรีมีโควิดนะไหม
มันพังแล้ว
โกหงถามว่าบีเฟิร์สอ่ะอายุเท่าไหร่ฮะ
6
ไหนชูนิ้วดินับ
1 2 3 4 5 6
ภาษาอังกฤษล่ะ
1 1 2 3 4 5 6
ฮ่าไหนมาดูดิโชว์ดิไหนมองไม่เห็นเลยแดดเอามาตรงแดดดิโอ้โหตุ่มมาเลย
ไหน
ภาษากระจาย
มีแฟนชื่ออะไรนะ
ภาษากระจายเว้ย
ฮะ
นะแฟนที่ชื่ออะไรดอนนี่เหรอ
นนนี่
แฟนชื่อนนนี่เหรอ
วันนี้เขามีแฟน
หน้าตาเป็นแบบไหน
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแบบสวยไหม
สวย
แหมมีแฟนชื่อนนนี่
วันนี้เขามีแฟนนะเธอ